มีตัวเลขชุดหนึ่งจากสปปลาวที่ผมเห็นแล้วแบบต้องขยี้ตาเลยนะ คือตัวเลขคาดการเงินเฟ้อปี 2025 เขาคาดว่าจะลดลงมาเหลือแค่ 7.7%เท่านั้นเอง
ค่ะ จากที่เคยสูงมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับ ทั้งที่ปี 2024 ตัวเลขยังวิ่งอยู่ที่ 23.1%คือมันดิ่งลงเกือบ 3 เท่าในเวลาแค่ปีเดียว ในโลกเศรษฐศาสตร์นี่มันแทบจะเป็นปาฏิหาริย์ขนาดย่อมๆเลยนะ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ครับ
เป็นเรื่องที่น่าแกะรอยมากเลยค่ะ เพราะว่าพาดหัวข่าวมันบอกเราแค่ปลายทาง แต่ไม่ได้บอกเรื่องราวระหว่างทางเลย
อืม
คำถามสำคัญจริง ๆ เลยไม่ใช่แค่เงินเฟ้อลดลงเท่าไหร่ แต่คือเขาทำได้อย่างไร แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือชีวิตคนธรรมดาดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะเรื่องนี้มันมีทั้งโอกาสและความท้าทายส่งตรงมาถึงเศรษฐกิจบ้านเราแบบเต็มๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขนี้กันว่า ยุทธศาสตร์ของลาวคืออะไร และมันส่งผลต่อเรายังไงบ้าง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากความเข้าใจผิดที่ผมว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนกันก่อนเลย พอเห็นตัวเลขเงินเฟ้อลดฮวบจาก 23%เหลือ 7.7%ความรู้สึกแรกคือ เฮ้ย ของที่เคยแพงมหาโหดกำลังจะกลับมาถูกลงแล้ว ความเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับ
เป็นสัญชาตญาณแรกที่เข้าใจได้เลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นกับดักทางความคิดเลยล่ะค่ะคำว่าเงินเฟ้อลดลง ไม่ได้แปลว่าของจะถูกลง
อ้าว งั้นมันหมายความว่ายังไงครับ
มันหมายความว่าของยังแพงขึ้นอยู่ แต่แพงขึ้นในอัตราที่ช้าลงมาก คือเหมือนรถที่เคยเหยียบคันเร่งมิด ตอนนี้แค่ผ่อนคันเร่งลง แต่รถก็ยังวิ่งไปข้างหน้าอยู่ดี
พอจะเห็นภาพขึ้นมาหน่อย สมมติว่าเป็นราคาเฟอสักชามหนึ่งก็ได้ ปี 2024 ตอนเงินเฟ้อ 23%ราคาอาจจะพุ่งจาก 30,000 กีบเป็นสัก 40,000 กีบแบบพรวดเดียวเลย
ใช่ค่ะ
พอมาปี 2025 ที่เงินเฟ้อเหลือ 7.7%มันไม่ได้แปลว่าราคาจะกลับไปที่ 30,000 กีบ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันอาจจะขยับจาก 40,000 กีบ เป็นสัก 42,000 หรือ 43,000 กีบ
อ๋อ
คือภาระมันยังเพิ่มขึ้นแต่ไม่โหดเท่าเดิม ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมามีประโยคหนึ่งที่เปรียบเทียบได้เฉียบมาก เขาบอกว่ามันเหมือนแผลที่เคยเลือดไหลไม่หยุดตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้ว แต่อาการยังทรงตัว
โห การเปรียบเทียบว่าเลือดหยุดไหลแล้วนี่มันทรงพลังจริง ๆ นะครับ มันทำให้เห็นภาพเลยว่าวิกฤตมันคลี่คลายลง แต่ความเจ็บปวดที่สะสมมามันยังอยู่ แต่ผมก็ยังอดสงสัยไม่ได้อยู่ดีว่าตัวเลข 7.7%ที่ดูสวยหรูเนี่ย มันเป็นภาพรวมที่แท้จริงหรือเปล่า คือถ้าผมเป็นคนลาวที่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน ผมจะรู้สึกจริงๆเหรอว่าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้ว
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ตัวเลข 7.7%มันคือค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยมักจะซ่อนความจริงที่เจ็บปวดไว้เสมอ พอเราเจาะลึกลงไปในรายหมวดสินค้าที่กระทบชีวิตคนโดยตรง จะเห็นภาพที่ต่างกันลิบลับเลย
ต่างกันขนาดไหนครับ
แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนมากว่า ในขณะที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 7.7%นะคะ แต่เงินเฟ้อในหมวดที่พักอาศัย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊สหุงต้ม ยังสูงถึง 19.5%
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ 19.5%เลยเหรอครับ
ค่ะ 19.5%
นั่นมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยเกือบ 3 เท่าเลยนะ แปลว่าข่าวดีเรื่องเงินเฟ้อลด อาจจะยังมาไม่ถึงคนธรรมดาที่ต้องดิ้นรนกับค่าใช้จ่ายพื้นฐานพวกนี้เลย
ถูกต้องค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ หมวดสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปก็ยังอยู่ที่ 19.1%
โอ้โห ใกล้เคียงกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอีก 17%ตัวเลขพวกนี้มันตะโกนบอกเราดัง ๆ เลยว่า ภาระค่าครองชีพในส่วนที่จำเป็นจริง ๆ ของคนลาวยังหนักหนาสาหัสอยู่มาก
พอเห็นตัวเลขแยกแบบนี้แล้ว เข้าใจเลยครับว่าทำไมมันถึงยังแค่ทรงตัว ซึ่งถ้าให้เดารากของปัญหานี้ก็น่าจะมาจากการที่เศรษฐกิจลาว ต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าพวกนี้มากเกินไป พอค่าเงินกีบมีปัญหาทุกอย่างเลยพังเป็นโดมิโน
ใช่เลยค่ะ พอเราเชื่อมจุดต่างๆ จะเห็นภาพชัดขึ้นทันที ทำไมค่าที่พักอาศัยถึงแพง ก็เพราะวัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่นำเข้า ทำไมยาถึงแพง ก็เพราะยาและเวชภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็นำเข้ามา พอค่าเงินกีบอ่อนตัวลงอย่างหนักในช่วงก่อนหน้า มันเลยยิ่งซ้ำเติมให้ทุกอย่างพุ่งสูงขึ้นไปอีก มันเหมือนเอาชะตากรรมของตัวเองไปผูกไว้กับอัตราแลกเปลี่ยนเลย
เป็นโจทย์ใหญ่ที่แก้ไม่ง่ายเลยจริง ๆ แล้วรัฐบาลลาวเขาใช้ไม้เด็ดอะไรมาต่อสู้กับปัญหาระดับโครงสร้างแบบนี้ครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากคือ เขาไม่ได้แก้ทีละจุดค่ะ แต่ใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า ตีขนาบสองด้านพร้อมกันเลย
ตีขนาบสองด้าน ฟังดูเหมือนยุทธการสงครามเลยนะ
มันก็คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ คือด้านหนึ่งสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน และอีกด้านหนึ่งสร้างเกราะป้องกันจากภายนอกไปพร้อมกันเลย
ครับ
ด้านแรกคือการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน ผ่านนโยบายเรือธงที่เรียกว่า เศรษฐกิจเอกราช หรือ Independence Economy
เศรษฐกิจเอกราช ฟังดูมีความเป็นการเมืองสูงมากนะครับ เหมือนประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจเลย มันสุดโต่งขนาดนั้นเลยหรือเปล่า หรือเป็นแค่ชื่อสวยๆ ของนโยบายกีดกันทางการค้าครับ
มันคือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งระบบเลยค่ะ แต่หัวใจของมันเรียบง่ายและทรงพลังมาก อาจจะสรุปเป็นคาถา 3 ข้อได้เลยคือ ผลิตให้มากขึ้น ซื้อของนอกให้น้อยลง และช่วยคนของเราให้ทำสองข้อแรกได้สำเร็จ
ผลิตมากขึ้น ซื้อน้อยลง ช่วยคนของเรา
ข้อแรก ชุกยูก็คือ การผลักดันการผลิตในประเทศให้ได้มากที่สุด ข้อ 2 ลดผ่อน คือการลดการนำเข้าโดยเฉพาะสินค้าฟุ่มเฟือย และข้อ 3 สนับสนุนทุนรอน คือการอัดฉีดเงินทุนเข้าไปช่วยผู้ประกอบการท้องถิ่น ให้ลุกขึ้นมายืนได้จริง ๆ
ซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของนโยบายนี้ก็คือแคมเปญ Made in Laos ที่เราเห็นกัน ที่ตอนนี้ถ้าไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตในเวียงจันทร์จะเห็นสินค้าแบรนด์ลาววางขายเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย จากที่เมื่อก่อนแทบจะมีแต่ของไทยกับของเวียดนาม
นั่นคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยค่ะ เป็นการค่อยๆ ลดการพึ่งพิงจากฐานรากจริง ๆ แต่แน่นอนว่าการสร้างการผลิตในประเทศมันเป็นเกมยาวที่ต้องใช้เวลา
แล้วในระยะสั้นล่ะครับ เขาจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าอย่างค่าเงินที่ผันผวนรุนแรงยังไง
นั่นคือการตีขนาบด้านที่ 2 ค่ะ คือการสร้างกรอบป้องกันจากภายนอก ที่หลายคนเรียกว่า สงครามค่าเงิน
สงครามค่าเงินแค่ชื่อก็ดุเดือดแล้วนะครับ มันคือการทำอะไรบ้างครับ
ต้องบอกว่ารัฐบาลลาวใช้ยาแรงและเด็ดขาดมากค่ะ อย่างแรกคือออกกฎหมายบังคับให้ผู้ส่งออกต้องนำเงินตราต่างประเทศทั้งหมดกลับเข้าประเทศผ่านระบบธนาคารเท่านั้น
อือหือ
เพื่อดูดเงินดอลลาร์กลับเข้าคลังเพิ่ม supply ในระบบ
แล้วมาตรการอื่นล่ะครับ
ที่เข้มข้นมากคือการกวาดล้างร้านแลกเงินเถื่อนอย่างจริงจัง ซึ่งเคยเป็นช่องทางหลักในการเก็งกำไรค่าเงิน ควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้คนหันมาใช้เงินกีบในชีวิตประจำวัน ลดการใช้เงินบาทเงินดอลลาร์ เป้าหมายเดียวคือทวงคืนอำนาจในการควบคุมค่าเงินของตัวเองกลับมา
ฟังดูเป็นการหักดิบคือรุนแรงมากเลยนะ แต่เวลาที่รัฐบาลทำอะไรแบบนี้ มันมักจะมีผลกระทบข้างเคียงเสมอ มันไม่มีใครที่ต้องเจ็บตัวจากนโยบายแบบนี้เลยเหรอครับ อย่างเช่นภาคธุรกิจที่เคยพึ่งพาตลาดมืด ในการหาเงินตราต่างประเทศ เขาจะปรับตัวกันยังไง
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ แน่นอนว่ามีผลกระทบ ในช่วงแรกก็เกิดภาวะสภาพคล่องตึงตัวสำหรับธุรกิจบางกลุ่มจริง ๆ แต่ในมุมมองของรัฐบาลเขาคงมองว่ามันเป็นยาขมที่จำเป็นต้องกิน เพื่อผ่าตัดใหญ่
อืม
ดีกว่าปล่อยให้เลือดไหลไม่หยุดไปเรื่อยๆ ซึ่งผลลัพธ์ในภาพใหญ่ก็คือ ค่าเงินกีบเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นจริง ๆ แล้วพอเงินกีบแข็งค่าขึ้น มันก็ช่วยลดต้นทุนการนำเข้าสินค้าโดยอัตโนมัติ เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอ
โอเค พอเห็นภาพแล้ว ว่าลาวกำลังสร้างป้องปราการทางเศรษฐกิจของตัวเองขึ้นมาอย่างแข็งขันเลย มันทำให้ผมอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า ในขณะที่เขากำลังสร้างกำแพงของตัวเองให้สูงขึ้น แล้วประเทศไทยล่ะ ในฐานะเพื่อนบ้านและคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุด เราที่ยืนอยู่นอกกำแพงนี้ จะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เรากำลังจะถูกกั้นออกไปหรือเปล่าครับ
สนามการค้ากำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ และมันมีทั้งความท้าทายที่เราต้องปรับตัวขนาดใหญ่ และในขณะเดียวกันก็มีโอกาสทองซ่อนอยู่ให้เราต้องรีบคว้าด้วย
ขอเริ่มจากความท้าทายก่อนเลยครับ ใครที่จะโดนผลกระทบหนักที่สุด
กลุ่มที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงใหม่โดยตรงเลยคือผู้ส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยค่ะ
อ๋อ
เพราะนโยบายลดผ่อนของลาว มันก็คือกำแพงการค้าที่สูงขึ้นสำหรับสินค้าของเราโดยปริยาย การจะส่งของข้ามแดนไปขายแบบเดิมๆ จะยากขึ้นเรื่อยๆ
ฟังดูน่ากังวลสำหรับผู้ส่งออกไทยเลยนะครับ เหมือนกำลังจะเสียตลาดสำคัญไปเลย หรือว่ามันมีทางออกอื่น
ทางออกอาจจะไม่ใช่การพยายามปีนกำแพงที่สูงขึ้นค่ะ แต่อาจจะต้องคิดใหม่ คือเดินเข้าไปในสนามแล้วเล่นตามกติกาของเขาเลย
หมายถึง
นั่นคือการเข้าไปตั้งฐานการผลิตในลาวค่ะ
อ๋อ คือเปลี่ยนสถานะจากสินค้านำเข้าที่เขาอยากลด ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเศรษฐกิจเอกราชที่เขาอยากส่งเสริมแทน
ใช่ค่ะ
เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ฉลาดมาก
ถูกต้องค่ะ แต่มันก็เป็นความท้าทายที่ต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่เลย แต่อย่างที่บอกในอีกมุมหนึ่ง โอกาสทองที่ซ่อนอยู่ก็มีชัดเจนมากเหมือนกันค่ะ
โอกาสทองที่ว่าคืออะไรครับ
มันซ่อนอยู่ในตัวเลขที่เราคุยกันไปตอนแรกค่ะจำตัวเลขเงินเฟ้อหมวดที่อยู่อาศัยที่ยังสูงถึง 19.5%ได้ไหมคะ
จำได้ครับ สูงลิ่วเลย
ตัวเลขนั้นไม่ใช่แค่ตัวเลขเงินเฟ้อ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาก ว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์และวัสดุก่อสร้างในลาวยังขาดแคลนและมีความต้องการสูงมหาศาล
ครับ
ยิ่งเมื่อโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างรถไฟความเร็วสูงเริ่มขยายผล เมืองต่างๆ ก็จะเติบโต นี่คือโอกาสทองของผู้ประกอบการธุรกิจวัสดุก่อสร้างและรับเหมาก่อสร้างของไทย ที่จะเข้าไปตอบสนองความต้องการนี้
น่าสนใจมากครับ นอกจากเรื่องก่อสร้างแล้วยังมีโอกาสในด้านอื่นอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ คือการท่องเที่ยวและค้าปลีกชายแดน พอเศรษฐกิจลาวเริ่มนิ่ง กำลังซื้อของคนลาวก็จะค่อยๆ ฟื้นตัวกลับมา
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าเราน่าจะได้เห็นภาพพี่น้องชาวลาวข้ามมาจับจ่ายใช้สอยในจังหวัดชายแดนของไทยอย่างคึกคักอีกครั้ง ทั้งที่อุดรธานีหนองคายอุบลราชธานี ธุรกิจค้าปลีก โรงแรม ร้านอาหารในพื้นที่เหล่านี้ จะได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆ
สรุปคือ แม้ผู้ส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคจะเจอโจทย์ใหม่ที่ท้าทาย แต่ภาคการก่อสร้าง การท่องเที่ยว และค้าปลีกชายแดนของไทยกลับมีโอกาสรออยู่มหาศาล แต่คำถามสำคัญที่ยังคาใจผมอยู่ก็คือ ชัยชนะในลดเงินเฟ้อครั้งนี้ มันจะยั่งยืนแค่ไหน สงครามเศรษฐกิจของเราจบลงแล้วจริง ๆ หรือว่านี่เป็นแค่การชนะในสมรภูมิแรกเท่านั้น
ดิฉันมองว่านี่ยังเป็นแค่ยกแรกของการต่อสู้เท่านั้นค่ะ ยังมีสมรภูมิที่ยากกว่ารออยู่ข้างหน้า
ยกแรกเท่านั้นเองเหรอครับ มีอะไรที่น่ากังวลอีก
ถ้ามองไปข้างหน้ายังมีความท้าทายที่อันตรายรออยู่อีกมากค่ะ อย่างปัจจัยภายในประเทศเอง ก็มีแผนที่จะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับปากท้องประชาชน
ครับ
แต่ในทางเศรษฐศาสตร์แล้ว มันก็อาจจะย้อนกลับมากดดันให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น และกระตุ้นเงินเฟ้อให้กลับมาได้อีกรอบ เป็นเหมือนดาบสองคมที่ต้องบริหารจัดการให้ดีมากๆ
นั่นคือปัจจัยภายใน และปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ล่ะครับ
นั่นคือจุดเปราะบางที่สุดค่ะ โดยเฉพาะราคาพลังงานในตลาดโลก
อ่า
ถ้าเกิดวิกฤตการณ์อะไรขึ้นมาอีกครั้ง จนราคาน้ำมันพุ่งสูง ลาวซึ่งยังต้องนำเข้าน้ำมันเกือบทั้งหมด ก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงและรุนแรงมาก นี่คือจุดอ่อนที่ยังแก้ไม่ได้ในระยะสั้น
แล้วมีตัวแปรอื่นที่เราอาจจะคาดไม่ถึงที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกมได้อีกไหมครับ ในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีอย่าง AI หรือบล็อกเชนด้วย แต่เอาจริง ๆ นะครับ มันฟังดูล้ำสมัยไปหน่อยสำหรับบริบทของลาวหรือเปล่า มันเหมือนเป็น solution จากอีกโลกหนึ่งเลย
มันอาจจะไม่ไกลตัวขนาดนั้นนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าลาวสามารถนำเทคโนโลยีอย่าง AI มาใช้ในภาคเกษตรกรรม เพื่อช่วยพยากรณ์ผลผลิต หรือเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกกาแฟ ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกสำคัญ
อือหือ
มันก็จะช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้มหาศาล หรือการใช้บล็อกเชนเข้ามาสร้างความโปร่งใสตรวจสอบย้อนกลับได้ ให้กับสินค้าเกษตรพรีเมียมของเขา เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และขายได้ในราคาที่สูงขึ้น นี่คือโอกาสในการก้าวกระโดดทางเศรษฐกิจ โดยไม่ต้องเดินตามรอยเดิมๆที่ประเทศอื่นเคยทำมา
มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากในแหล่งข้อมูล คือเรื่องของจังหวะเวลาของการประกาศตัวเลขนี้ มันดูจะพอเหมาะพอเจาะกับเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองของลาวมากเลยนะ
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นจุดที่นักวิเคราะห์มองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน การประกาศความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นพอดีแค่วันเดียวก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ประจำปีของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่แค่รายงานตัวเลขเศรษฐกิจธรรมดา แต่มันคือการโชว์ผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลชุดปัจจุบัน เป็นการประกาศชัยชนะทางการเมืองว่า แนวทางที่ทำมาทั้งหมด ทั้งเศรษฐกิจเอกราช ทั้งสงครามค่าเงิน มันได้ผลนะ เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับแนวทางที่เลือกเดิน
ถูกต้องค่ะ เป็นการใช้ความสำเร็จทางเศรษฐกิจมาเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเมืองอย่างชาญฉลาดมาก เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังทุกฝ่ายทั้งในและนอกประเทศเลย
พอฟังทั้งหมดแล้ว ตัวเลข 7.7%นี้ มันจึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความหวังครั้งใหม่ของสปปลาว ที่มาจากยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนและเด็ดขาด แต่ก็อย่างที่เราคุยกันไป สงครามเศรษฐกิจครั้งนี้มันยังไม่จบ มันยังมีสมรภูมิรบข้างหน้าที่ต้องเผชิญอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อ คำถามสำคัญหลังจากนี้ไปอาจจะไม่ใช่แค่ว่าลาวจะรักษาเสถียรภาพนี้ไว้ได้หรือไม่ แต่คือจะสามารถเปลี่ยนโหมดจากการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ไปสู่การสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนอย่างไร และปัจจัยที่เราอาจจะยังมองข้ามไปอย่างเทคโนโลยี จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่คาดไม่ถึง ซึ่งจะเข้ามาตัดสินผลลัพธ์สุดท้ายของการต่อสู้ทางเศรษฐกิจครั้งประวัติศาสตร์นี้ของสปปลาวหรือไม่ เรื่องนี้น่าติดตามมากจริง ๆ ค่ะ